ว่าไม่ได้ดิ
แต่ไม่ได้อยู่ข้างในหรอก ส่งส่งคนละที่ป่าวะ
อ้าว แต่เขา
แต่ร้านเดียวกันนี้
เออแต่ร้านเดียวกันทำไม ได้มาแค่อันเดียว ตอนแรกหนูคิดว่ามันจะอยู่ข้างในเพราะว่าคิดว่ามันอาจจะอันเล็กอะไรเงี้ยแล้วเขาจะพันมาด้วยกันอะ
นี่ไงแรม
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แรมเลย
คืออะไรอ่ะ
แต่มันขาย
ก็แรมนี่ เดี๋ยวค่อยแกะ เอานอนลงไหมกลัวพี่ทำ
โอ้ ลักเลกับการแกะมาก
เราควรเราหนูว่าอุ๊ยตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ
อะไร
เห็นไหม
เออเป็นรอยแตกที่ไม่ได้ทำ
เออ อืมแต่ไม่น่าถึงจอหรอกเพราะว่า น่าจะใส่โฟมมาหนาอยู่มั้ง
เดี๋ยวนะ
โอเค
ไม่มีนะ
นอนดีกว่าไหม
นอนใช่ไหม
มันเปิดยังไงมันเปิดแนวไหน
เปิดข้างบนเนี่ยเห็นปะ มันแกะตรงนี้ออกแล้วก็เปิด เหมือนจอตัวเก่าเลย
มันเปิดออกมาอย่างนี้นี่ ลำบากตรงต้อง
นี่นะ
ถ่ายไม่มีที่ตั้งกล้องโอ้โห
อ่ะเช็ค
อ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้จัก
อันนี้เป็นพวก DisplayPort
อันนี้สายเสียบกับ
อันนี้เป็นสายเลี้ยงจอ
อันนี้ตัวเสียบด้วยกันเสียบกับอันนี้ ใช่ไหม
ใช่อันนี้เสียบด้วยกันอันนี้น่าจะเป็นประกัน
คู่มือ
มีไขควงให้ด้วยมีน็อต อันนี้น่าจะเป็น
ประกันเดี๋ยวทักไปถามร้านว่าต้องแบบว่า
อันนี้น่าจะเป็นขาตั้ง
ต้องลงทะเบียนไหม
อันนี้น่าจะเป็นขาตั้ง
อืม
พร้อมที่ดูยัง
ขาตั้ง ดูขาตั้งก่อนได้ไหมว่ามันบุบมันเบี้ยวอะไรไหม
ที่หายละขาตั้งที่ใส่ไว้เป็นต้องดูข้อมือคู่มือข้อมืออะไรล่ะ
เราหมายถึงดูก่อนว่าแบบว่า ฝั่งนู้น
หนักนะคือ
โอ้ทำไมรู้สึกว่าจอมันอันตรายมากเลย
เชี่ยโคตรหนัก
มันใหญ่ไปหรือเปล่า
อันนี้ใส่อย่างนี้นี่ใส่อย่างนี้แน่เลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จอมาต่อ
โอ้โห
ป่ะ ตั้งอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
อืม ใช่คิดว่า
และอันนี้ก็เป็นหลังจอ
อืม
มีน็อตด้วย พร้อมยัง
อืม
เอา เอา นี่เหรอใช่แล้วก็เปิดอย่างนี้
ผิดด้านเนาะ เบาๆนะ โอ้ยมันใหญ่เกินนะน่ากลัว อืม
พร้อมยัง ไม่อยากเอาคัตเตอร์เลยอะแกะอย่างนี้เอาได้ไหม
โอ้โห อ่ะข้างหลังมันต้องเอาออกได้ดิเออนะ เนี่ยมันเอาออกข้างล่าง โอ้ย
หอมกลิ่นใหม่ครับ
ทำไมรู้สึกว่ามันแบบว่า กลัวมันแตกอะ ไปเอามาเสียบปลั๊ก
จะปักอะไร
ไปเอาเคสไปเอาคอมไอ้นั่นน่ะมาเลยมาเสียบตรงนี้ไม่อยากยกไปเข้าใจไหมอืมมาแล้ว
แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะน่าจะเป็นที่สายสายมันรวมเลยเลยยังพ่อยังไง
ดี พี สองคืออะไร ดีพี สองคืออะไร
ดิสเพย์สองไง
ทำไมต้อง ดี พี สอง
อ้าวก็พี่เสียบสายหัวที่สอง
อ๋อ อืม
เช็คอะไรไม่ได้ พี่ว่าไม่มี
ข้างนอกก็ไม่มีอะไรบุบสลาย